สองตนนั้นน่ะ เขามีอายุที่เก่าพอแล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโบราณสถานไปแล้วโดยปริยาย นะครับโดยสภาพของเขาโดยตำแหน่งที่ตั้งของเขา เพราะฉะนั้นน่ะในส่วนที่เราเข้าไปดำเนินการบูรณะเนี่ยเราได้ทำการสำรวจตรวจสภาพนะฮะของโบราณสถานแห่งนี้นะครับซึ่งยักษ์สองตนนี้อยู่ สภาพเขาเนี่ยศิลปกรรมเขาเหลืออยู่ค่อนข้างที่จะมาก เกือบ 80% หรือมากกว่าด้วยซ้ำไปเพียงแค่แขนเขาขาด นะฮะ ในขาดแล้วก็ ปูนฉาบและปูนปั้นเขาเนี่ยเสื่อมสภาพนะฮะทำให้น้ำฝนนั้นไหลเข้าสู่รอยร้าวข้างในแล้วทำให้แกนในที่เป็นการก่ออิฐสอปูนเนี่ย สึกกร่อน เพราะฉะนั้นแนวทางในการอนุรักษ์เนี่ยเราได้พิจารณาด้วยความรอบคอบแล้วนะครับว่าในส่วนถึง ถ้าเกิด พิจารณาขึ้นมา2แนวทางแนวทางที่1คือการสงวนรักษาหรือรักษาสภาพ เราจะสตาร์ฟเขาเสริมความมั่นคงแข็งแรงเขาให้อยู่ในลักษณะแขนขาดอยู่แบบนั้น
อืม
จะแค่เม้มตะเข็บปูนฉาบไม่ให้น้ำไหลซึมเข้าไปแต่นั่นมันเป็นวิธีการที่ชั่วคราว มันไม่ยั่งยืน5 ปี 10 ปีเราต้องกลับมาบูรณะใหม่มาซ่อมแซมใหม่ แล้วเรายังเสี่ยงต่อความมั่นคงของเขาด้วยว่าเกิดมี ปัจจัยเร่งที่จะสร้างให้เขาทำให้เขาเสียหายชำรุดเสียหายมากกว่านี้เช่นฝนตกหนักเนื่องจากเขาอยู่กลางแจ้งอยู่ในป่าดิบพื้นที่ป่าดิบชื้นเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา จะเป็นอัตราเร่งให้เขาเสื่อมสภาพเร็วขึ้นด้วยซ้ำไป
อืม
และแนวทางที่2คือการฟื้นคืนสภาพหรือปฏิสังขรณ์เนื่องจากสภาพสถาปัตยกรรมศิลปกรรมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะครบ นะครับครบซึ่งเราสามารถวิเคราะห์รูปแบบ นะครับ จากแขนที่เขาขาด นะฮะ ลักษณะท่าทางของเขาเป็นยังไงรูปแบบทางศิลปกรรมเป็นไงเจตนาที่บูรณะออกมาเต็มสภาพเนี่ยหนึ่ง เรื่องประโยชน์การใช้สอยซึ่งวัดอุโมงค์ยังเป็น ศาสนสถานโบราณสถานที่ใช้ประโยชน์อยู่ สอง โอกาสที่จะเสริมความมั่นคงเขาโดยการทำให้เต็มรูปแบบนั้นน่ะเป็นไปได้ นะครับเป็นไปได้และเป็นการป้องกัน ไม่ให้มีการเสื่อมสภาพเร็วขึ้นในอนาคตด้วย
อืม
เปรียบเสมือนถ้าโบราณสถานเป็นสิ่งที่มีชีวิตเหมือนเราเนี่ยนะ เราเป็นหมอ ที่รักษาคนไข้
อืม
เราหมอวินิจฉัยคนไข้แล้วว่าสามารถรักษาให้หายขาดได้และมีอายุยืนยาว กับหมอที่เลือกวิธีการรักษาเพื่อที่จะเลี้ยงไข้อีก3 ปี 5 ปีคุณมาต่อยาใหม่นะคุณจะเลือกวิธีไหน
อืม
ผมเลือกวิธีที่ว่าทำให้เขายั่งยืน ถามว่าการเปลี่ยนแปลงไปของความชินตาของคนนะฮะด้วยความเป็นตัวเป็นลักษณะที่ว่าเป็นประติมากรรมที่ลอยองค์ ที่กลมกลืนกับโบราณสถานไปแล้วเนี่ย นะครับกับ สร้างใหม่ขึ้นมาแน่นอนครับ ความขัดแย้งกันในเรื่องความรู้สึกของคนมีนะครับ เรื่องของใหม่ของเก่า แต่คุณอย่าลืมว่าความยั่งยืน ความมั่นคงแข็งแรง และการมียังมีอยู่ นะครับ เราไม่ได้ไป สกัดทิ้ง เราไม่ได้ ไปทำลายทิ้งละปั้นใหม่ทั้งใหม่ทั้งหมด เราขึ้นจากตัวองค์เดิม นะครับ จากลวดลายเดิม เติมแต่งในส่วนที่ขาดหายไปจากลวดลายที่ยังคงเหลืออยู่ นะครับ นี่คือเราถึงได้เลือกวิธีการดำเนินการ บูรณะ ประติมากรรมยักษ์2ตนนี้ด้วยวิธีนี้